เป็นทางด้านของเรื่องนี้นะผมก็เป็นเรื่องที่ดังมากๆแล้วก็มีหลายซีซั่นด้วยเท่าที่ผมคาดเดาจากคำใบ้แรกที่ได้มาแบบนี้นะผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในตัวเกมเป็นอย่างมากผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 35% กันเลยการันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า3ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง iSunFunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับนี้เป็นคลิปข่าวสารโคลาโบนั่นเองผมเนื่องจากว่าเดือนตุลาคมก็เป็นเดือนของโคลาโบนั่นเองและอีกอย่างนึงคือในรอบนี้ผมหรือว่ารอบ 9.5 ปีนี้จะจบลงในวันที่ 26 นั่นเองก็น่าจะมีทางด้านของตัวใหม่มาแล้วผมก็เป็นตัวโคลาโบนั่นเองแล้วก็โคลาโบผมจะอยู่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเลยนะผมบอกเลยว่าลากยาวกันมากๆแล้วก็มีเวลาให้เปิดตามล่ากันค่อนข้างที่เยอะในรอบหน้าจะตก เป็นเกียร์ป้องกันนะผมเป็นเกียร์ป้องกัน8ดาวนั่นเองผมมองว่าเกียร์ป้องกันก็เป็นอีกเกียร์หนึ่งที่มองว่าโอเคเหมือนกันเลยสำหรับใครที่ต้องการเกียร์ป้องกันดีๆก็สามารถไปตามกันได้นะผมสำหรับรอบหน้าและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจะไม่ผิดรอบหน้านี้จะมีทางด้านของเกียร์อาวุธมาด้วยนะผมเท่าที่ผมรู้น่าจะเป็นเกียร์อาวุธแหละและอีกอย่างหนึ่งเกียร์อาวุธ7ดาวในรอบนั้นก็น่าจะมีโดนแน่นอนของทักษะด้วยไม่รู้ว่าจะมีทั้ง2ชิ้นหรือว่าจะมีแค่ชิ้นเดียวนะผมอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีละกัน ก็สำหรับโคลาโบในเดือนหน้านะผมเท่าที่ผมได้ทราบข้อมูลมาข้อมูลนะผมก็ขอขอบคุณหลายๆการนะผมก็เป็นทางด้านของพี่ tkrangers ลุงยุทธแล้วก็หลายๆอินฟลูเอนเซอร์เลยนะผมบอกเลยว่าหลายๆช่องทางเขาให้ข้อมูลมาค่อนข้างที่ดีมากๆแล้วก็เป็นคลิปที่แบบทำให้ผมประกอบการตัดสินใจได้ดีเลยนะผมว่าผมจะตัดโคลาโบรอบไหนออกไปหรือว่าอนิเมะรอบไหนออกไปนั่นเองมีโอกาสที่จะเป็นอนิเมะเรื่องเก่าด้วยนะผมแต่ผมไม่รู้ว่าเก่าในที่นี้จะเป็นเก่าแบบไหนผมเป็นเก่าแบบตัวละครเก่าเลยไหมหรือว่าจะเป็นเก่าแบบตัวละครใหม่แต่เป็นเรื่องเดิมผมอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีละกันสำหรับข้อมูลที่ผมไปเสาะหามาผมก็เป็นทางด้านของเรื่องนี้นะผมก็เป็นเรื่องที่ดังมากๆแล้วก็มีหลายซีซั่นด้วยเท่าที่ผมคาดเดาจากคำใบ้แรกที่ได้มาแบบนี้ผมก็ผมคาดว่ามันค่อนข้างที่กว้างนิดนึงเพราะว่าอนิเมะที่ดังๆนะมันมีหลายเรื่องมากๆแล้วก็ที่แบบมีหลายซีซั่นมันก็มีเยอะเหมือนกันทำให้ผมแบบเดาไม่ค่อยถูกนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือข้อที่2ผมเรื่องนี้มีตัวละครหลักผมที่ไม่ใช่ผู้ชายอันนี้ก็ตามที่ผมได้จัดทีมไว้ใน ID หลักเลยผมก็ได้จัดทางด้านของตัวละครหญิงมาด้วยนะผมแล้วก็มีหลายๆเผ่าพันธุ์เลยนะผมแล้วก็มีตัวละครชายด้วยแซมๆกันบ้างแล้วข้อที่3ผมที่ได้มาเป็นการต่อสู้แบบแฟนตาซีอันนี้เท่าที่ผม ไปสืบค้นมาประมาณนึงผมแล้วก็ไปเรียบเรียงคำพูดแล้วก็เรียบเรียงแบบ ทั้งหมดมาผมเท่าที่ผมไปแปลมาจากเว็บนะผมก็จะได้ว่าการต่อสู้แนวแฟนตาซีนะผมคือการใช้พลังพิเศษ หรือว่าจะเป็นพลังอื่นๆต่างๆนั่นเองอาจจะเป็นแบบแนวใช้เวทมนต์ก็ได้ หรือจะเป็นทางด้านของพลังวิเศษ หรือถ้าอิงจริงๆผมก็จะเหมือนคุณไสยพวกนี้ หรือจะเป็นทางด้านของดราก้อนบอลที่มีการแปลงร่างพวกนี้ก็ถือว่าเป็นแฟนตาซีเหมือนกันผมเพราะว่ามันเกินขอบเขตของมนุษย์นั่นเองก็อะไรที่เกินขอบเขตของมนุษย์ไปผมก็จะเรียกเป็นแนวแฟนตาซีเลยผมวันพันแมนก็ผมมองว่าน่าจะเป็นแฟนตาซีได้เหมือนกันผมประมาณนี้ละกัน ส่วนข้อที่4ผมมีการแบ่งพรรคพวกผมอันนี้บอกเลยว่าหลายๆอนิเมะก็มีการแบ่งพรรคพวกอยู่แล้วผมและอีกอย่างหนึ่งคือการแบ่งพรรคพวกแบบนี้ผมอาจจะอันนี้คือตามความคิดของผมนะผมอาจจะแบ่งเป็นพรรคพวกเป็น2ฝั่งไหมอาจจะเป็นฝ่ายดีกับฝ่ายร้ายก็ได้ตามปกติของเนื้อเรื่องก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบฝ่ายดีทั้งคู่ก็ได้ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ชอบขี้หน้ากันประมาณนี้นะผมและก่อนที่เราจะไปดูกันที่ข้อถัดไปผมก็ขอฝากไว้ในละกันก็เป็นทางด้านของมารุช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในระบบ iOS นะผมย้ำว่าตอนนี้เติมได้แค่ระบบ iOS ระบบ Android ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเขารับเติมหรือยังนะผมเพราะว่าหลายๆช่องทางเขาก็ไม่ได้รับเติมกันแล้วนะผมสำหรับระบบ Android ก็สำหรับสาย Android ก็สามารถไปเติมกันได้ในระบบ iOS กันได้นะผมสำหรับมารุช็อปบอกเลยว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะผมแล้วก็โอ้โหเกม LINE Rangers ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 35% กันเลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมเดี๋ยวก็ไปดูกันที่ข้อถัดไปแล้วกัน ข้อถัดไปนะผมตัวละครสำคัญนะผมมีผมสีส้มแล้วก็สีขาว อันนี้ผมก็ได้จัดทีมมาเหมือนกัน ผมก็จัดมาเป็นตัวละครสำคัญทั้งนั้นเลยนะผมก็จะเป็นตัวแบบตัวเอกของเรื่องบ้าง หรือว่าจะเป็นคู่รองของเรื่องบ้างนะผมก็ลองจัดมาทั้งหมดเลย ตัวเอกไม่จำเป็นต้องเป็นคู่เทพเท่านั้นนะผมตัวเอกคือพวกที่อยู่ในกลุ่มของตัวเอกเลยนะผมหรือว่าตัวของพระเอกนางเอกพวกนี้เลยนะผมก็นับว่าเป็นตัวเอกหมดเลยพวกนี้นะผมก็ผมก็เลยนำมาจัดประมาณนี้นะผมอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างผมก็จัดเป็นอินุยาชะละกัน ถ้าให้ตรงคำใบ้นะผมผมมีสีขาว อันนี้ก็อินุยาชะก็ตรงเหมือนกัน ก็เป็นอะไรที่แบบก็ถือว่าประมาณนี้นะผมสำหรับข้อนี้ข้อถัดไปนะผมพลังของแต่ละตัวมีลักษณะเฉพาะตัวนั่นเองสำหรับพลังตรงนี้ผมมองว่ามีโอกาสผมที่จะเป็นอนิเมะได้หลายเรื่อง เดี๋ยวประมาณกลางๆคลิปเดี๋ยวผมมาอธิบายแล้วกันว่าอนิเมะที่ผมยกตัวอย่างมา มันตรงแบบกี่ข้อบ้าง แล้วก็ตรงแบบข้อไหนเป็นพิเศษบ้างเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายนะผมก็ตอนนี้ผมก็ขออธิบายเป็น คำใบ้ไปก่อนละกันผมส่วนคำใบ้ข้อถัดไปมีตัวละครบางส่วนผมที่ไม่ใช่มนุษย์เหมือนที่ผมจัดทีมมาเลย ผมก็จัดเป็นตัวนี้มานะผมก็เป็นทางด้านของ นักบวชลิซาร์ดนะผมตรงนี้ก็ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกัน หรือว่าจะมีหลายๆตัวเลยแบบเอลฟ์ก็ไม่ใช่มนุษย์นะผมแล้วก็จะมีทางด้านของพูดแบบนี้นะผมก็มีโอเกอร์เผ่าโอเกอร์บ้างพวกนี้นะผมก็เลยจัดมาค่อนข้างที่เยอะ หรือจะเป็นแบบ กิแลนพวกนี้นะผมก็เป็นเผ่าอื่นเหมือนกันก็ไม่ใช่เผ่ามนุษย์นะผมก็เลยเลือกที่จะมาแบบหลายๆเผ่าพันธุ์เลยนะผมเพราะว่าถ้าให้ยกขอบเขตให้มากกว่านี้มันก็มีแบบพวกปีศาจหรือว่าเผ่าต่างๆค่อนข้างที่มีเยอะเหมือนกันผมอันนี้ก็ค่อนข้างที่เป็นคำใบ้ที่ค่อนข้างที่กว้างมากๆเลยและข้อถัดไปผมมีตัวละครที่มีรูปร่างค่อนข้างที่จะแก่ผมเอาง่ายๆคือในเรื่องนี้อาจจะเอาตัวที่แบบตัวแก่ๆหรือว่าตัวแบบรุ่นปู่ย่าพวกนี้เข้ามาเล่นได้ก็เหมือนกันผมก็แบบเจ้าแบบพวกแบบรุ่นย่าไหมหรือว่ารุ่นปู่ถ้าเป็นเอลฟ์ผมถ้าเป็นเอลฟ์บอกตรงๆเลยว่าถ้าแก่นะผมโอ้โหเอลนี่ดูยากมากๆนะผมเพราะว่าเอลมีอายุยืนนั่นเองอย่างเช่นตัวนี้ก็อาจจะอายุแบบปาไป100 ปีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมสำหรับตัวละครที่มีรูปลักษณ์ค่อนข้างที่แก่อันนี้ผมขอ fix ไว้ที่ เผ่าพันธุ์อื่นละกันนะผมถ้าให้ยกตัวอย่างก็เหมือนกับลีซาพวกนี้เลยนะผมเอาแบบแก่ๆไปเลยหรือว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์ที่แบบมีหนวดมีเคราเป็นคนแก่ไปเลยประมาณนี้นะผม ก็เดี๋ยวไปที่ข้อถัดไปนะผมมีตัวละครที่คุณคัตสึยุกินะผมก็คุณคัตสึยุกิให้เสียงพากย์นะผมก็เป็นคนพากย์คนดังเลยนะผมสำหรับที่ญี่ปุ่นผมบอกเลยว่าคนนี้พากย์ค่อนข้างที่เยอะมากๆเท่าที่ผมไปสืบค้นข้อมูลมานะผมโอ้โหบอกเลยว่าคนนี้พากย์ตั้งแต่โอ้โหสมัยแบบผมเป็นเด็กเลยนะผมจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังพากย์อยู่นะผมแล้วก็พากย์ค่อนข้างที่เยอะมากๆและข้อมูลที่สำคัญนะผมข้อมูลที่ไม่มีในแบบตรงนี้นะผมก็มีเหมือนกันสามารถหาดูได้ใน Netflix นะผมแล้วก็เพิ่งฉายเองแล้วก็ยังมีฉายใน Netflix อยู่ก็สำหรับส่วนตัวผมนะผมว่าอนิเมะที่มา collab กับเกม LINE Rangers ส่วนใหญ่แล้วจะมาจาก Netflix ไม่ก็จะมาจาก Bilibili หรือว่าช่องทางอื่นนะผมก็จะมี iQIYI อีกก็ค่อนข้างที่มีเยอะเลยแล้วก็มีหลายช่องทางในการดูด้วยหรือว่าจะเป็นช่องทางใน YouTube ก็มีเหมือนกันนะผมก็มีหลายเรื่องเลยที่มาบอกได้เลยว่ารอบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นค่ายเดิมหรือเปล่านะผมถ้าเป็นค่ายเดิมก็อาจจะค่อนข้างที่คัดง่ายนิดนึงสำหรับใครที่แบบอยากจะรู้ว่าค่ายเดิมคือค่ายอะไรนะผมก็ ถ้าเป็นค่ายเกมก็จะเป็น Capcom Sega พวกนี้นะผมส่วนค่ายถ้าเป็นนวนิยายหรือว่าจะเป็นอนิเมะพวกนี้ก็จะมาจาก light novel ซะส่วนใหญ่เลยนะผมก็จะประมาณนี้กันเท่าที่ผมแบบ ดูในช่วงหลังๆมานี้นะผมก็ประมาณนี้แล้วก็ยังมีหลายๆค่ายที่มา collab นะผมอย่างเช่นโคดันชะพวกนี้ก็มาเหมือนกันนะผมก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลละกันที่เอาไว้อิงจากอนิเมะที่กำลังจะมานะผมอย่างเช่นแบบถ้าเราได้อนิเมะเรื่องนี้มาปุ๊บเราได้ข้อมูลมาปุ๊บเราอยากรู้ว่ามีโอกาสที่จะมาสูงแค่ไหนก็ไปดูที่สำนักพิมพ์หรือว่าผู้ผลิตกันเลยผมบอกเลยว่าอันนี้จะค่อนข้างที่แบบค่อนข้างที่แม่นมากๆเนื่องจากว่าถ้าเป็นค่ายเดิมๆผมเขาจะดีลกันไว้ล่วงหน้าแล้วก็ดีลกันง่ายนั่นเอง ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างอนิเมะที่ผมมองว่าน่าจะมาผมอนิเมะที่ผมให้อันดับที่1เลยอันนี้คือจากใจผมเลยนะผมให้อันดับที่1ก็เป็นทางด้านของบีทเทพมรณะนั่นเองทำไมผมถึงให้บีทเทพมรณะเป็นอันดับที่1ผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเป็นทีละส่วนแล้วก็ขั้นตอนละกัน จากที่คำใบ้ที่ผมได้มาผมทั้งหมดเลยผมก็จะเป็นว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่ดังแล้วก็มีหลายซีซั่นบีทผ่านแล้วผมสำหรับข้อที่1สำหรับข้อที่2เรื่องนี้มีตัว ละครหลักนะผมที่ไม่ใช่ผู้ชาย ในเรื่องของบีนะผมเปิดตัวมาหรือว่าเดิมเรื่องมาจะมีตัวเอกนะผมหรือว่าตัวเก่งนั่นเอง หรือว่าจะเป็นแบบ พวกพระเอกพวกนี้นะผมเริ่มแรกมาเลยก็จะมีผู้ชายกับผู้หญิงแล้วนะผมอันนี้คือ น่าจะถูกแน่นอนแหละสำหรับข้อที่2ส่วนข้อที่3ผมเป็นการต่อสู้แบบแฟนตาซี ก็เท่าที่ผมได้อธิบายข้างต้นไปนะผมแนวแฟนตาซีคือแนวที่เหนือมนุษย์ไปนะผมอย่างเช่นในเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวต่อสู้กับฮอลโลพวกนี้นะผมหรือว่าสู้กับปีศาจพวกนี้ก็ถือว่าเป็นแนวแฟนตาซีได้อยู่นะผมและอีกข้อนึงมีการแบ่งพรรคพวกอันนี้คือแบ่งได้ชัดเจนเลยนะผมก็จะมีการต่อสู้เป็นพรรคเป็นพวกกันแล้วก็ต่อสู้กันอย่างเมามันเลยนะผมในเรื่องและข้อถัดไปตัวละครสำคัญมีผมสีส้มแล้วก็สีขาวอันนี้โอ้โหตรงเป๊ะเลยนะผมอย่างเช่นตัวเอกอย่างเช่นอิจิโกะนะผมอิจิโกะก็เป็นผมสีส้มเลยส้มแบบส้มจริงๆจังๆเลยนะผมก็เป็นไปได้นะผมสำหรับข้อนี้และข้อถัดไปนะผมพลังของแต่ละตัวมีลักษณะเฉพาะตัวอันนี้ก็บอกได้เลยว่าแต่ละตัวมีพลังที่ต่างกันมากนะผมถึงแม้ว่าจะใช้ดาบเหมือนกันแต่ว่าในเนื้อเรื่องนะผมแต่ละคนก็ใช้แบบมังกรน้ำแข็งบ้างใช้แบบซากุระบ้างใช้แบบ อย่างอื่นบ้างมันมีค่อนข้างที่เยอะนะผมคือแบบแยกกันแทบจะหลายประเภทได้ด้วยซ้ำนะผมก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวแล้วกันผมก็เลยให้ผ่านสำหรับข้อนี้ข้อถัดไปนะผมมีตัวละครบางส่วนนะผมที่ไม่ใช่มนุษย์อันนี้เปิดเรื่องมาก็คงจะรู้แล้วผมเพราะว่าในเนื้อเรื่องตรงนี้มีหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของคล้ายๆกับพวกแบบ หัวหน้าหน่วยผมหัวหน้าหน่วยก็จะมีแบบหน้าหมาคนนึงผมและอีกอย่างคือในเนื้อเรื่องจะมีตัวคล้ายๆตัวของสิงโตตัวนึงผมอันนั้นที่แบบโผล่มาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยผมนั่นก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ใช่มนุษย์เหมือนกันก็จะมีสัตว์บ้างก็จะมีตุ๊กตาบ้างผมที่ไม่ใช่มนุษย์แล้วก็เป็นตัวละครสำคัญในเรื่องเหมือนกันผมก็เลยให้ผ่านผมข้อถัดไปมีตัวละครที่รูปลักษณ์ค่อนข้างที่แก่อันนี้บอกเลยว่าหัวหน้าหน่วยที่แก่ๆมีเลยผมในเนื้อเรื่องนี้แบบครบทุกตัวเลยผมโอ้โหเป็นอะไรที่แบบผมมองว่ามันตรงไปค่อนข้างที่เยอะมากๆผมก็เลยให้เรื่องนี้ค่อนข้างที่สูงเหมือนกันและข้อถัดไปนะผมมีตัวละครที่คุณคัตสึยุกินะผมเป็นคนพากย์ในนี้ก็มีเหมือนกันนะผมถ้าหลายคนยังไม่รู้ก็จะเป็นตัวของ เซมบงซากุระนะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมน่าจะเป็นตัวนี้ไหมที่คุณ คัตสึยุกินะผมเป็นคนให้เสียงพากย์เองบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่มันมากๆสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะผมเป็นอนิเมะค่อนข้างที่เก่าแล้วสมัยผมแบบเด็กๆผมดูนะผมแล้วก็ติดงอมแงมเลยแหละสำหรับตรงนี้และอีกเรื่องนึงที่ผมให้ก็มีเหมือนกันนะผมก็จะเป็นทางด้านของเรื่องถัดไปผมให้เป็นทางด้านของ Black Clover นะผมก็เดี๋ยวผมจะมาอิงแล้วกันว่า Black Clover ตรงไหนบ้างนะผมเนื้อเรื่องค่อนข้างที่ดังแล้วก็มีหลายซีซั่นอันนี้ก็ค่อนข้างที่ตรงแล้วนะผมสำหรับ Black Clover เรื่องอันดับแรกคือตรงแล้วส่วนข้อที่2คือเรื่องนี้มีตัวละครหลักที่ไม่ใช่ มีแค่ผู้ชายผมอันนี้ในเนื้อเรื่องก็จะมีหลายตัวเลยผมที่เป็นแก๊งของพระเอกผมก็จะมีน้องหลายตัวเลยผมที่เป็นทางด้านของตัวผู้หญิงผมที่เป็นแบบพวกเก่าของพระเอกผมแล้วก็ข้อที่3ผมเป็นการต่อสู้แนวแฟนตาซีอันนี้บอกเลยว่าแฟนตาซีมากๆเพราะว่าเป็นโลกเวทมนต์นั่นเองแล้วก็มีการใช้แบบกิมมงกิมมัวผมพวกนี้โอ้โหบอกเลยว่าข้อนี้ผ่านแบบง่ายๆเลยข้อถัดไปผมมีการแบ่งพรรคพวกอันนี้คือแบ่งแบบชัดเจนเลยนะผมตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วผมที่อนิเมะเรื่องนี้ออกมาฉายผมก็จะมีการแบ่งพวกชัดเจนเลยจะเป็นพวกแบบ พวกดีบ้างพวกร้ายบ้างผมจะมีการแย่งชิงกันบ้างแล้วก็การต่อสู้กันบ้างก็จะมีการแบ่งพวกแล้วก็ซีซั่นหลังๆมาก็จะเห็นได้ชัดว่าจะมีการแบ่งพวกได้แบบชัดเจนมากๆผมโอ้โหก็ตรงไปอีกหนึ่งข้อนั่นเองข้อถัดไปนะผมตัวละครสำคัญมีผมสีส้มและผมสีขาวอันนี้นะผมก็อาจจะดูค่อนข้างที่ยากนิดนึงผมไม่รู้ว่าแอสตาตัวของพระเอกผมเป็นผมสีขาวหรือเปล่าหรือจะเป็นสีออกเทาๆนะผมและอีกตัวนึงตัวของน้องผู้หญิงตัวนั้นนะผมที่เป็นทางด้านของพวกของพระเอกแบบนั้นนะผมก็มีผมสีออกขาวๆเหมือนกันผมก็เลยแบบให้มีโอกาสที่ค่อนข้างที่แบบมาเหมือนกันแล้วก็ผมให้ผ่านในข้อนี้นะผมเนื่องจากว่ามีตัวหนึ่งนั่นเองที่เป็นสีแบบนี้และข้อถัดไปนะผมพลังของแต่ละตัวมีลักษณะจำเพาะตัวอันนี้คือตรงเลยนะผมเนื่องจากว่ากิมัวแต่ละเล่มนะผมก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนั่นเองก็ทำให้ข้อนี้ผ่านแบบโอ้โหไม่ต้องกังวลเลยนะผมข้อถัดไปมีตัวละครบางส่วนผมที่ไม่ใช่มนุษย์อันนี้จะบอกได้ถ้าบอกให้ตรงๆก็อาจจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นกึ่งแบบจะกึ่งแบบนกก็ไม่ใช่กึ่งแบบคนก็ไม่ใช่นะผมก็จะมีทางด้านของ อาเนโร่นะผมหนึ่งตัวนะผมที่เป็นทางด้านของพวกของพระเอกเหมือนกันนะผมแล้วก็อยู่มานานแล้วก็ในเนื้อเรื่องนะผมก็จะมีหลาย เผ่าพันธุ์เลยนะผมที่ไม่ใช่มนุษย์อย่างเช่นเผ่าปีศาจบ้างนะผมแล้วก็จะมีเผ่าเอลฟ์พวกนี้ก็จะเห็นได้บ่อยเหมือนกันในเนื้อเรื่องตรงนี้นะผมอันนี้ผมก็เลยให้โอกาสแล้วก็ให้ผ่านนั่นเองในข้อถัดไปนะผมมีตัวละครที่มีรูปลักษณ์ค่อนข้างที่แก่นะผมในเนื้อเรื่องตรงนี้นะผมตัวแก่ๆก็มีเยอะเหมือนกันอย่างเช่นถ้าให้ยกตัวอย่างก็จะเป็นทางด้านของ เหมือนพ่อบุญธรรมแอสตานะผมที่อยู่ในโบสถ์ผมอันนั้นก็เป็นตัวละครแก่กันแล้วก็ในเนื้อเรื่องก็มีตัวแก่ๆหลายตัวเลยนะผมก็จะมีภาคใหม่บ้างภาคเก่าบ้างมาซ้อนกันมีค่อนข้างที่เยอะผมก็เลยให้ข้อนี้เหมือนกันผมข้อถัดไปมีตัวละครที่คุณคัตสึยุกินะผมเป็นคนพากย์ในเนื้อเรื่องตรงนี้ก็มีคนพากย์เหมือนกันบอกเลยว่าตรงแทบจะทุกเงื่อนไขเลยนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สามารถหาดูได้ใน Netflix เหมือนกันส่วนบีทอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าดูได้ใน Netflix หรือเปล่าเพราะว่า สมัยตอนที่ผมดูเป็นมังงะแล้วก็ดูแบบอนิเมะเหมือนกันแต่ว่าอนิเมะแต่ก่อนผมดูในช่องนะผมช่องทีวีนั่นเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้หาได้ ดูได้ไหมหรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นที่สามารถดูได้อีกไหมก็สำหรับใครที่มีความรู้ตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เหมือนกันครับผมเรื่องถัดไปที่ผมให้โอกาสมาสูงเหมือนกันก็จะเป็นทางด้านของมหาศึกคนชนเทพนั่นเองหรือว่าแร็กนาร็อกผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มีโอกาสค่อนข้างที่สูงเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้ผมเหตุผลที่ผมยกตัวอย่างมาเนื่องจากว่าตรงตามเงื่อนไขหลายข้อเหมือนกันสำหรับข้อที่1ผมเรื่องนี้ค่อนข้างที่ดังแล้วก็มีหลายซีซั่นในที่นี้นะผมก็จะนับตั้งแต่2ซีซั่นขึ้นไปนั่นเองสำหรับมหาศึกคนชนเทพผมตอนนี้ก็ออกมา2ซีซั่นแล้วนะผมแล้วก็ในเนื้อเรื่องผมค่อนข้างที่ตรงมากๆเลยสำหรับข้อที่2ผมเรื่องนี้มีตัวละครหลักที่ไม่ใช่มีแค่ผู้ชายผมถ้าให้ดูหลักๆก็จะมีหลายตัวเลยนะผมที่ไม่ใช่ผู้ชายแล้วก็เอามาแข่งขันด้วยก็มีเหมือนกันผมบอกเลยว่าหลายตัวที่เป็นตัวละครหลักที่ไม่ใช่ผู้ชายก็มีเหมือนกันอันนี้ผมก็เลยให้ผ่านแล้วก็อนุโลมเองข้อที่3นะผมเป็นการต่อสู้แนวแฟนตาซีมากๆผมเนื่องจากว่ามหาศึกคนชนเทพผมเอาแบบทั้งหมดเลยผมไม่ว่าจะเป็นปีกโพไซดอนหรือว่าจะเป็นแบบ แจ็คเดอะริปเปอร์พวกนี้นะผมเป็นตัวละครที่มี skill ที่ค่อนข้างที่แบบ เกินมนุษย์มนาไปแล้วนะผมและอีกอย่างนึงคือเป็นการต่อสู้แบบเทพด้วยมีอาวุธเทพอะไรพวกนี้นะผมก็เลยให้เป็นแนวแฟนตาซีนั่นเองข้อถัดไปมีการแบ่งพรรคพวกนะผมอันนี้คือแบ่งชัดเจนเลยนะผมก็จะเป็นพรรคพวกของฝั่งมนุษย์กับฝั่งเทพนั่นเองข้อถัดไปตัวละครสำคัญนะผมมีผมสีส้มและผมสีขาวถ้าให้อิงผมถ้าเป็นผมผมจะอิงจากซีซั่น2เองถ้าอิงจากซีซั่น2ผมถ้าให้ยกตัวอย่างก็ถ้าผมสีขาวจะมีแจ็คเดอะริปเปอร์เหมือนกันแล้วก็จะมีคู่ต่อสู้หลายคนเลยผมที่เป็นหัวสีส้มผมหรือว่าจะเป็นศากยมุนีก็ได้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ตรงประมาณนึงเหมือนกันข้อถัดไปผมพลังของแต่ละตัวผมตัวละครผมจะมีลักษณะ เฉพาะตัวเองก็จะเห็นได้ว่าแต่ละตัวผมก็จะมีอาวุธศาสตราหรือว่าเทพศาสตราที่ไม่เหมือนกันแล้วก็แต่ละองค์ก็จะมีความสามารถ skill ที่ไม่เหมือนกันด้วยผมบอกเลยว่าอันนี้ก็ค่อนข้างที่ตรงเหมือนกันข้อถัดไปผมตัวละครบางส่วนไม่ใช่มนุษย์นั่นเองก็ตัวละครบางส่วนที่ผมได้ไปทำการดูข้อมูลมาก็จะเป็นทางด้านของ พวกแบบ มีเทพบ้างผมแล้วก็จะมีแบบ แบบอื่นๆด้วยผมก็คือเป็นเทพนั่นแหละแต่ว่าเป็นเทพแบบแนวแบบแตกต่างกันมากๆผมจะเป็นแบบเทพนรกบ้างจะเป็นเทพสวรรค์บ้างอันนี้ก็มีค่อนข้างที่เยอะผมก็เลยอนุโลมให้ข้อนี้ผ่านเหมือนกันข้อถัดไปผมมีตัวละครที่มีรูปลักษณ์ค่อนข้างที่แก่อันนี้บอกเลยว่าใครที่ดูก็คงจะรู้นะผมว่าซุดค่อนข้างที่แก่มากๆอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยนะผมว่าเป็นตัวละครที่แก่แบบแก่จริงๆเลยนะผมสำหรับเทพซุดแล้วก็มีตัวละครที่คุณคัตสึยุกิเป็นคนพากย์ด้วยเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันผมก็เลยให้โอกาสเรื่องนี้มาเหมือนกันสำหรับ3อนิเมะชื่อดังที่ผมได้ยกตัวอย่างมาผมทั้ง3เรื่องนี้มีมากกว่า2ภาคแน่นอนผมและอีกอย่างหนึ่งคือมีฉายใน Netflix ด้วยทั้ง3เรื่องเลยผมอันนี้คือเท่าที่ผมไปสืบค้นมาผมคือกำลังฉายอยู่ด้วยอันนี้คือตรงมากๆผมก็เลยเอามาให้ประมาณ3เรื่องนี้ละกันและถามว่าผมให้โอกาสเรื่องไหนมาเยอะที่สุดอันนี้ผมให้บีเทพมรณะอยู่ที่ 60% Black Clover ผมให้อยู่ประมาณ30นะผมแล้วก็ทางด้านของอีกเรื่องนึงที่เป็นมหาศึกคนชนเทพอันนี้ผมให้อยู่ประมาณ ก็ประมาณแบบ เอาสักประมาณพอๆสัก 10-20 ก็แล้วกันผมเพราะว่าผมก็จะให้แบบแต่ละเรื่องผมเต็มเปอร์เซ็นต์ประมาณ 100% ผมก็ให้ประมาณถ้าให้ 100% ผมสำหรับบีเทพมรณะผมให้ 60% สำหรับ Black Clover ถ้าเต็ม 100% ผมให้สัก 40% นะผมแล้วก็ส่วนมหาศึกคนชนเทพเคยดีลมาก่อนล่วงหน้านี้แล้วผมก็ให้ประมาณ 40% เต็ม 100% ละกันนะผมอันนี้คือโอกาสใน 100% ที่จะมานะผมส่วนใครที่คิดเห็นว่าเรื่องไหนจะมาก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้แล้วก็คอมเมนต์เหตุผลด้วยนะผมว่าทำไมถึงเป็นเรื่องนี้แล้วก็ทำไมถึงแบบเรื่องนี้นะผมก็สามารถอธิบายเหตุผลมาบอกผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าความรู้ตรงนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะผมก็ได้เท่านี้นะผมก็ประมาณนี้กันสำหรับช่วงหลังๆนี้นะผมหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปเลยช่วงนี้ผมจะมีการปรับการลงคลิปนะผมคือผมอาจจะลงคลิปเป็นวันเว้นวันนั่นเองแล้วก็อาจจะลงคลิปบ้างนะผมบางวันผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนละกันผมเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแบบกิจกรรมค่อนข้างที่เยอะแล้วก็มีอะไรค่อนข้างที่เยอะผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปแต่ว่าผมจะถ้าผมมีเวลาผมจะมาทำคลิปให้แน่นอนผมและอีกอย่างหนึ่งผมก็ขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของมารูช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในระบบ iOS ผมสำหรับเกม LINE Rangers บอกเลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 35% กันเลย สำหรับใครที่เป็นสาย Android ที่อยากเติมในระบบ iOS ก็สามารถไปเติมกันได้นะผมเพราะว่าช่วงนี้ในระบบ Android ผมหลายๆช่องทางก็อาจจะไม่ได้รับเติมแล้วผมเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่สูงแล้วก็แพงมากๆเขาก็เลยแห่กันไปเติมที่ระบบ iOS กันซะส่วนใหญ่เลยผมก็สามารถไปเติมกันได้ส่วนแพ็กเกจต่างๆนะผมสาย Android ก็สามารถกดรับได้ตามปกติเลยแต่ว่าถ้าเป็น Ruby นะผมอาจจะแยกกันนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะเติมก็ไปเติมกันได้ที่มารูช็อปนะผมลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยผมสำหรับคลิปข่าวสารโคลาโบในรอบนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันถ้าผมได้ข้อมูลข่าวสารอื่นๆหรือจะเป็นข้อมูลแบบเชิงลึกเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิป spoil อีกคลิปหนึ่งละกันผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ